โอเคครับพวกผมครับในเกมนะครับ ครั้นี้เราอยู่กันใน map เป็น map PVP กับบอสนะฮะ เขาก็จะมีของให้ประมาณนี้นะเป็นดาบแล้วก็เป็นชุดเพชรแล้วก็มียาฮิวแล้วก็มีธนูนะเดี๋ยวเรา ใส่ชุดก่อนเลย สู้กับบอสที่เป็นแบบว่าไข่นะ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ตรงนี้กดตรงนี้ กดตรงนี้อ๋อ ปุ๊บ เรามาอยู่ในสนามรบแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยลืมเสกไข่มาแป๊บนึง เดี๋ยวขออนุญาตเสกไข่ก่อนแล้วมาเจอกันครับ โอเคครับนี่นะครับเป็นที่เราต้องสู้มีซอมบี้16ตัวซอมบี้ pigman 8ตัว creeper 6ตัวแล้วก็ skeleton อีก โอ้เดี๋ยวขอโทษลืมปรับเช้าเดี๋ยว เราต้องทับทำเซตให้มืดก่อน TIME S E T สักประมาณสัก100เอาใหม่ครับ G เอ้ยอะไร ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ไม่เห็นตกครับ G I M E S T S E T C โอเคแล้วก็ dot N I G H T ประมาณนี้ทับ sunset night อันเมื่อกี้เราไม่เกี่ยวนะฮะเดี๋ยวเราจะสู้กับ skeleton ก่อนเลยมา skeleton โอเคเราจะตายหนึ่ง เอายิงกันเองอีก โอ้ยตัวหายไปนะ มายิงธนูแข่งกับ เราไหมล่ะพี่สเกลมา นั้นต่อไปขอซอมบี้ pigman ซอมบี้ pigman เหรอโอ้โหยิง ตอนนี้เราฆ่าซอมบี้ pigman ได้ประมาณไม่กี่เอ้ย กากเอ้ย กูตาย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 ชิบหายแล้วไงกูตายสัตว์เอ้ยตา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 ยว้ายตายตายกูตายกูตายกูตาย อู้อุตะอุตะอุตะซอมบี้เด็กโหดอะซอมบี้เด็กโหดอะ โหดแล้วอะซอมบี้เด็กไหน มันเหมือนไม่ตามเราเพราะมันฆ่าเราแล้วนะ มันแบบประสะใจนะเดี๋ยวเราเก็บเลเวลก่อน อีซอมบี้เด็กเหรอ ซอมบี้เด็กเหรอยิงไม่โดนอีกชิบหาย ซอมบี้เด็กเหรอตายไป โถกาก เราบอกแล้วเราต้องเล่นแต่ของยากก่อนครับเดี๋ยวของเล็ก ของกากๆเดี๋ยวค่อยสู้มันกากโอเค โอเคเดี๋ยวเรียงของตามปกติก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะสู้กับซอมบี้ มาแค่นี้ก่อน ทีละตัวทีละตัว ค่ะถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขอบคุณโทษนะครับวันนี้เขาไม่ได้ถ่ายที่บ้านนะ อีก1 2 3 4ตัวอีก4ตัว โต๊ะหูมีดาบด้วยโต๊ะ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  โอ้ฟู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  โต๊ะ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  อีก โอ้มาได้หมดถ้าสดชื่นเลยพี่ มาพี่นะสักกิโลมา มา มาดิ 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 ค่ะโจ๊ะ โจ๊ะ โจ๊ะโอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันโอ้โหโดนลุมโดนลุมเดี๋ยวออกจากฝูง ตีติดมุมหมอตีมุมหมอมาอีก4ตัวครับอีก4ตัวโอ้ย ให้หมดเลยโอ้โหซอมบี้เด็ก อุ้ยตียากแล้วไงเรานะซอมบี้เด็กวิ่งเร็วว่ะโอเคค่ะแล้วซอมบี้เด็กเหรอ คิดว่ามีเด็กแล้วโหดเราอะฮะ นี่ก็ จังเลยจังเลย นะครับง่ายๆครับ creeper ตรงไหนวะ เกือบ creeper ทีละตัว ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มไม่ต้องให้ creeper เข้าใกล้เราฮะโอเค เล่นมาทั้งหมดเลยก้าเว้ยอย่าเบิดอย่าเบิด อย่าระเบิด อย่าระเบิดอีก2ตัวอีก2ตัวเท่านั้นเย้ผ่านแล้ว โอเค เราไปตรงป้ายกันเลยนี่คือ Enchant เหรอ ทำไมเราติด slowness จังวะ โอเคเดี๋ยวโอ้ดูมือดิติด slow โอ้มีตัวนี้เกิดมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมันเกิดมาได้ไงเนี่ย เออช่างมันครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เรา M G O G A M M O D E .1 โอเคครับเราก็โอ้บินไม่ขึ้นอีกรีบก่อนนะเขาชิปไก่แล้วไงโอเค อันนี้ก็เป็นแมปที่ ผมได้โหลดมานะ เป็นแมป ต่อสู้ กับพวกซอมบี้เงี้ยอ่ะ นี่ฮะเป็นแมปประมาณนี้เลยเฮ้ยใหญ่มากแมปใหญ่มากเดี๋ยวเราพาทัวร์แมปกันเลย ตรงนี้ครับก็จะเป็นเหมือนที่นั่งบัลลังก์พวกกรรมการอะอะไรประมาณนี้นะ มีสี่มุมแล้วเนี่ยก็ที่นั่งคนธรรมดาครับ แล้วมันมีที่เจ๋งกว่านี้ครับเดี๋ยวพาไปดูตรงไหนว่าตรงไหนว่าตรงไหนว่า ตรงไหนว่าลืม เหมือนตอนนั้นเห็นว่าแวบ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 อยู่ ตรง นี่ครับตรงนี้ ขอขุดไปแล้วกันนะ อู้แหลกแหลกแหลก ฮานอยู่ครับดูครับ โจ๊ะ โจ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง แต่ที่นี่ครับนี่เป็นแบบ ที่ออกมาน่ะ ก็มีแค่นี้ครับ นี่ฮะแต่ดูให้ดูนี่เห็นปะ โคตรสวยเลยอ่ะแล้วก็ command block ที่เขาต้องทำนะ แล้วตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปุ่มนี้นะก็จะเป็นปุ่มไหนนะปุ่ม เอ้าอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ย มันมีให้แบบนี้ด้วยเหรอ อ๋อไม่เห็นน่ะช่างมันเถอะ อันนี้จะเป็นไปสู้นะ ตอนสู้เราจะติดอันนี้นะติดตีช้าสโล3อ่ะดูดิ แต่เราก็ฆ่าได้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อเป็นแบบธรรมดานะครับที่แบบต่อสู้กับบอสนะฮะ เมื่อเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้อง คลิปนี้ก็แป๊บนึงก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับ ทำลายแมปแม่ง โอเคค่ะ ผมก็ไม่รู้หรอกนะเพราะว่ามันกากดีนะแมปนี้มันสวยดีนะเดี๋ยวทำให้สวยกว่าเดิมเลยครับสวยกว่าเดิม จะสวยกว่าเดิม20 ร้อยล้านเท่านะสวยกว่าเดิมแน่นอน นี่นะสวยกว่าเดิมสวยกว่าเดิมให้มันทำให้มันดูสวยกว่าเดิม ซอมบี้ไม่รู้เป็นอะไร ตายก็ตายไปกันเลยใช่ไหมนี่มันอยู่นี่นี่ประมาณนี้ หุยอะไรนะขยีบเลยนะไปแล้วเว้ย หนูมาดูดูโอ้โหแหลกแหลกแหลกอ่ะแหลกแหลกโอ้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  เออ จะโทรอะไรมาตอนนี้เนี่ย <coughs> โอ้ไหนไหนขอดูโอ้ my god อะไร มาทำไมอ่ะ เขาสั่งให้มา เราจะล้างนายเองเพื่อน หวัดดีหวัดดีสบายดีหรือเปล่าสบายดีหรือเปล่าสบายดีหรือเปล่า <laughs> ตายไปซะตายไปซะ อ่ะตายจนได้นะโอ้โห เออครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคครับบายครับครับ